เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเรามีไข่ใหม่มาอีกแล้วนะครับผมเป็นไข่ Majorous นะครับผมซึ่งอันนี้น่าจะมีของที่หลายๆคนชอบกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผมคือวันนี้นะครับผมมี patch อัปเดตเข้ามาค่อนข้างจะหลายเรื่องมากนะครับผมอย่างแรกเลยที่ไม่บอกไม่ได้ก็คือ มีการปรับแอนิเมชัน skill ใหม่นะครับผมเนี่ยนะฮะอย่าง Sorcerer เนี่ย skill จะดูอลังการมากกว่าชาวบ้านเขาเลยครับผมมี Sorcerer Warlock เนี่ย skill แบบอลังการขึ้นเยอะเลยนะครับผมแล้วก็จะมีคือมันปรับ skill class สามเกือบทุก skill นะครับผม โอ้ชอบมากเห็นแล้วอยากเล่น skill อลังการมากเลยอะ Sorcerer Warlock เนี่ย นี่ครับ Terra Vortex นี่โคตรเท่นะฮะ เออแล้วก็จะมีอีกหลายอันนะครับผมเช่นอ่า Duper Light อะไรอย่างนี้นะครับผม เรียกว่าเป็นเกมแห่งแสงสีที่แท้จริงแล้วนะฮะ กลับมาเรื่องของไข่กันดีกว่านะครับผมอ่ะไอตัวไข่ Majorous นี้นะผมมีของหลายอย่างแต่บอกไว้ก่อนนะว่าไข่ใบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นคลอสนะครับผมที่เป็นของดีนะครับผมอ่ะเริ่มกันด้วยชิ้นแรกเลยดีกว่านะผมชิ้นแรกเนี่ย seal card ช่างมันนะครับผมเราไม่ต้องอธิบายมันเยอะนะฮะเอาเป็นของที่มันดูน่าจะได้หน่อยก็คือนี่ครับบาโฟทองครับผมเป็นคอสบาโฟสีทองนะครับผมนี่ฮะหน้าตาค่อนข้างโอเคเลยอ่ะมีความแบบคลาสสิกนะครับผมสวยดีนะครับผมถ้าได้ไปก็โอเคนะอันนี้น่าจะเป็นของ rare สุดนะครับผมของไข่ใบนี้แล้วนะครับลองลงมานะครับผมไม่ใช่ลองลงมาสิน่าจะระดับระดับ rare เหมือนกันนะผมนั่นก็คือปีกไก่ฟ้า <laughs> ปีกฟ้านะผมปีกฟ้านะผมแต่เห็นในแชทเขาเรียกกันว่าปีกไก่ฟ้านะครับผมอ่ะเป็นคอสส่วนพระคุมนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคอสส่วนพระคุมเข้ามาเยอะแล้วนะผมปีกทองก็จะดู drop ๆลงไปเยอะนะครับผมเดี๋ยวนี้เขาย้อมสีกันหลายปีกผมมีทั้งปีกสามสีนะผมปีกทองปีกดำนะฮะมาเต็มนะครับผมเดี๋ยวก็มีอีกหลายปีกนะผมไม่ต้องกลัวนะฮะอ่านี่ก็เป็นของ rare อีกอันหนึ่งสำหรับอ่าไข่ใบนี้นะครับผม แน่นอนว่าเป็นคอร์สมัน off ได้นะครับผม off ได้นะครับผม ต่อมานะผมเป็นคอร์สหูเอลนะครับผมอันนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่หูเอลแบบเก่านะมันเป็นหูเอลใหม่นะผมที่หูแหลมๆนะครับเป็นหู fairy นะฮะอ่านี่ก็ off ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายคอร์สนะผมต้องการหูเอลนะผมแต่ยังไงตอนนี้ก็ไม่มีอะไรสู้หน้าหมาผมได้หรอกนะครับผม เน้นปั๊มอย่างเดียวนะฮะ อ่าอันต่อมานะผมเป็น Crown of deceit นะผมอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นเรียกว่าของมาตรฐานของสายเวทเลยก็ว่าได้นะผมคือสมัยก่อนน่ะของเนี่ยมันจะอยู่ใน cash shop ให้เราซื้อนะผมแต่ของกราวิตี้เนี่ยพี่แกเอามาอยู่ในไข่นะครับผมซึ่งใครที่อยากได้ของที่มันลดเวลาการไล่เวทลงเนี่ยครับผมอันนี้ก็โอเคเลยนะถ้าแบบราคามันไม่แพงมากเช่นราคาผมว่าราคาน่าจะใกล้ๆกับหมวกกัปตันแหละถ้ามันออกง่ายนะครับผมแนะนำว่าสายเวทควรซื้อไว้สักอันหนึ่งนะผมมันลดระยะเวลาการไล่เวทลง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วก็เพิ่ม INT สี่นะครับผมใส่ได้ช่วงบนกับช่วงกลางนะผมมีสล็อตด้วยนะผมเผื่อไปใส่พวกไฮวิซาร์พวกไอซิล่าอะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้ผมว่าสายเวทควรจะมีไว้สักอันหนึ่งนะครับเอาไว้ใช้ได้นะผมใส่ได้ทุกอาชีพด้วยนะฮะอ่าแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจของสายเวทนะผมก็คือ Orleans Necklace นะครับผมหรือว่าสร้อยคอนั่นเองครับผมความสามารถของมันก็คือ DEX บวกสองครับผม M Attack บวกยี่สิบนะฮะและเพิ่ม M Attack บวกยี่สิบ เมื่อใส่คู่กับ Orleans Glove นะครับผมก็คือข้างหนึ่ง Orleans Glove ข้างหนึ่ง Orleans Necklace นะฮะอ่าก็ช่วยเพิ่ม M Attack ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ และลดเวลาการไล่เวทลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่คู่กับ Orleans Uniform นะผมก็คือใส่คู่กับเสื้อลายเนี่ยเรียกว่าไปตัดข้อเสียของเสื้อลายทิ้งครับผมก็เหลือแค่ไล่เวทโดยไม่โดนขัดขวางครับผมอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะโอเคเลยนะสำหรับใครที่ใส่เสื้อลายอยู่นะผมก็ลองหา Orleans Necklace ดูถ้าราคาไม่แพงมากนะครับถือว่าค่อนข้างช่วยได้เยอะเหมือนกันแล้วก็ประดับมีสล็อตด้วยนะครับยังไม่จบนะผม เพิ่ม M Attack สองนะผมทุกๆการอัปเกรดของ Orleans Server นะผมก็คือไอ้โล่กระจกนั่นเองครับผมโล่จานสิโล่จานนะครับผมเออมันก็เพิ่ม M Attack ตามโล่จานด้วยนะครับผมอ่ะเห็นไหมนี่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  นี่ครับผมเปิดให้ดูนะครับนี่ครับ INT บวกสอง M Attack บวกยี่สิบนะครับผมใส่คู่กับ Orleans Glove บวกยี่สิบใส่คู่กับ Orleans Uniform ลดสิบห้านะผมลดเวลาไล่เวทลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะผมใส่คู่กับ Orleans Server นะผมบวกสองทุกๆการอัปเกรดนะฮะ นี่ครับใส่ทุกทุกอาชีพด้วยนะครับผมมีหนึ่งสล็อตนะฮะ ค่อนข้างโอเคเลยอะนะครับผมเอาจริงๆเอาแค่ M Attack บวกยี่สิบแล้วก็มีสล็อตได้นี่ก็โหแล้วนะครับแต่ก็ต้องดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับผมโอ้คนนี้ได้ seal card ด้วยเหรอเนี่ยจิตใจอำมหิตเหลือเกินนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีผ้าคลุมพวกกันน้ำอะไรพวกนี้ซึ่งไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะผมตัวน่าสนใจจริงๆก็คืออันนี้ครับเป็นสร้อยเจาะเกราะนะครับผมเป็นสร้อยกับแหวนเจาะเกราะนะครับความสามารถของมันนะผมก็คือคล้ายๆกันเลยนะผมก็คือ แค่ใส่ปุ๊บเนี่ยเจาะเกราะเลยห้าเปอร์นะครับผมแล้วก็ทุกๆสองอัปเกรดก็เจาะอีกหนึ่งเปอร์นะครับทั้งสองอย่างเลยนะผมทั้งอ่าตัวสร้อยแล้วก็ตัวแหวนเลยนะครับผม ก็คือเรียกว่าถ้าไอ้ตัวสร้อยเนี้ยบวกสิบนะครับผมเราจะได้เจาะเกราะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่สองข้างก็กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมยังไม่จบนะครับมันมีเซต combo ของมันต่อนะครับผมตอนนี้ จี เอ็ม เขาเอาเซต combo มาสองอันก็คือตัว Formless Shadow Weapon นะครับผมกับตัว Exorcist Shadow Weapon นะผมทั้งสองอันนี้ความสามารถเหมือนกันต่างกันแค่ใช้กับเผ่าอะไรนะครับผมอย่าง Formless เนี่ยจะเจาะเกราะนะครับ Formless ก็คือไร้รูปร่างผมเช่นพวก Alarm พวก Nightmare Clock Tower อย่างเงี้ยนะครับผม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ทุกๆสองอัปเกรดนะผมจะเจาะเกราะกายภาพของเผ่า Formless อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ครับผมคือถ้าถ้าเอา Formless Shadow Weapon เนี่ยบวกสิบนะครับผมเราก็จะได้ตัวเจาะเกราะของไร้รูปร่างครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและมี combo ต่อนะผมก็คือถ้า Formless Shadow Weapon นะผมก็คือถุงมือเนี่ยใส่คู่กับตัวสร้อยแล้วก็แหวนนะครับผมจะเพิ่ม Attack บวกอีกห้าและถ้าผลการตีบวกอัปเกรดรวมกันทั้งหมดเกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปจะกลายเป็นเจาะเกราะ Formless หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือเจาะเกราะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะหมายความว่าถ้าเราใส่สามชิ้นครับผมก็คือ Formless Shadow Weapon นะผมแล้วก็สร้อยเจาะเกราะทั้งสองข้างนะผมและตีบวกรวมกันให้มันเกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปอ่ะเราจะเจาะเกราะกายภาพนะครับผมของตัวและรูปร่างทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมน่าจะเกินร้อยสิเพราะเซตมันลบร้อยใช่ไหมครับผมแล้วก็มีของตัวเองที่มันลบอีกประมาณสามสิบนะครับผมก็น่าจะลบร้อยสามสิบอ่ะไม่รู้ว่ามันคิดอย่างนี้เลยหรือเปล่านะผมหรือแค่เอา แค่ร้อยแล้วตัดทิ้งนะครับผมอ่ะแต่ก็โอเคนะผมก็ถือว่าเป็นของเจาะเกราะที่โอเคเลยสำหรับใครที่ไม่ทันคอร์สฟ้านะครับผมแต่ จี เอ็ม เขาก็บอกว่าคอร์สฟ้าจะมาเร็วๆนี้ซึ่งไม่รู้กันว่าเมื่อไหร่นะครับผมใครที่รอไม่ไหวหรือว่าแบบเอ้ยไม่อยากใส่คอร์สฟ้าทั้งเซตนะครับผมเอาแค่ใส่สามชิ้นพอแล้วเอาเอาช่องที่เหลือไปใส่อย่างอื่นเนี่ยก็ลองหาเซตนี้ไปใช้ดูนะครับส่วนคอร์สที่เหลือกับของที่เหลือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วผมก็เป็นของเดิมๆนะครับผมอ่าผมสรุปให้แล้วกันนะผมสำหรับ ไข่ใบนี้นะผมมีอะไรดีๆบ้างครับผมอ่ะมีคอสบาโฟนะครับผมหนึ่งอย่างนะครับผมอย่างที่สองคือปีกฟ้านะครับสร้อยโอลีนนะครับผมอ่ะอันนี้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวคอสเจาะเกราะสามชิ้นนะครับผมแล้วก็ Crown of deceit นะฮะอ่ะผมว่าประมาณนั้นแหละที่เป็นของดีของไข่ใบนี้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันว่าจะตัดสินใจเอามาเปิดไหมนะครับผมเพราะถ้าเป็นสายตีปกตินี่ก็คือถ้ามีคอสฟ้าก็อาจจะยังไม่ต้องก็ได้ผมเพราะเรามีเจาะเกราะเจ็ดสิบแล้วใช่ปะล่ะแต่ถ้าใครแบบเอ้ยไม่ทันคอสฟ้าแล้วแบบหรือว่าอยากได้ใส่แค่แบบสามชิ้นแล้วที่เหลือไปใส่อย่างอื่นอย่างเงี้ยไปใส่เซตบิตอะไรเงี้ยผมก็ลองหาอันนี้มาใส่ดูนะครับมาไหนๆมันก็มีไข่ใหม่แล้วนะครับผมเราต้องทำการเปิดกันซะหน่อยนะฮะมารอบนี้ขอเบาๆนะผมสักสิบใบพอนะครับคือบอกเลยเดี๋ยวนี้เปิดไข่ไม่ได้หวังเอาอะไรครับผมเปิดร่วมสนุกนะครับผมอุดหนุนเซิร์ฟเวอร์เขาหน่อยนะครับผม อ่ะโอเคมาสิบใบนะครับผมขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม สาธุนะครับผมไม่หวังอะไรมากครับผมบาโบทองปีก็เอานะครับผม คอสได้ก็เอานะฮะ อ่ะมาถึงก่อนเลยครับผมใบแรกนะฮะกดปุ๊บเข้าไปนะครับผมสุดยอดนะฮะ Abrasive Scroll นะครับผม มันยังตามมันยังไข่ใบนี้อีกเหรอเนี่ย ไปครับผม Alchemist Box ยังครับผมโอ้โห Korean Cake สี่อันผ่านไป Raffin Box นะครับผมห้าอันนะฮะยังเป็น Blessing Scroll อยู่นะโอ้โหคนอื่นเขาออกคอร์สกันรัวๆแล้วเขาเปิดกันกี่อันเนี่ยดูครับผมห้าใบของผมนะฮะ ดู Abrasive นะผม Alchemist Box นะครับผม Korean Cake นะฮะเอา Korean Cake มาใส่ไข่ทำไมเนี่ย Raffin Box นะฮะ Blessing Scroll นะผมห้าใบถ้วนนะครับผมไปไปกันต่อนะครับ ปุ๊บ เอช ดี Bubble Gum นะฮะ ยังจะตามมาอยู่ในไข่อีกเหรอเนี่ย Raffin Box มาแรงโดอีกแล้วนะครับผม Poison Box นะฮะ โอ้โหบอกเลยครับผมสิบใบนะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะเกลือทุ่นๆนะครับผมไม่มีสิ่งใดเจือปนนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสิบใบผมนะครับอ่ะให้อีกหนึ่งใบแล้วกันให้โอกาสแก้ตัวนะครับ นายจะไม่ให้ของสวมใส่แล้วบ้างเลยเหรอ นายจะจิตใจอำมหิตเกินไปแล้วนะครับผมกาชาแบบสุ่มกันทั้งเซิร์ฟผมหยิบของในกล่องนะฮะ พัวเข้าไปนะผม Abrasive อีกหนึ่งอันนะครับผม โอ้โหน้ำตาจะไหลยังอีกยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุดอีกอ่าเป็นยังไงล่ะครับผม Alchemist Box นะครับผมเจ็ดอันผ่านไปนะฮะเขายังไม่หยุดนะผมเขายังไม่หยุดกดนะฮะ พอเถอะพี่เก็บตังค์ไว้ซื้อคูณบ้างนะครับผม Abrasive มาอีกแล้วนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับตอนนี้แปดกล่องเข้าไปแล้วนะฮะไม่ใช่แปดดิสิบสามดินะครับผมอ่าครับผมปุ๊บ อ่ะเอาให้ครบสิบห้าเลยอ่ะอ่ะสิบห้ากล่องนะครับผม อีกสองเม็ด เฮ้ยเสื้อคลุมแล้วก็เอจินะครับผม เสื้อคลุมเอ่อบอกเลยว่าเสื้อคลุมค่อนข้างกากนะครับผม คือมันไม่ได้กากหรอกมันไม่ค่อยดีนะผมสู้ของธรรมดาเราไม่ได้นะผมเช่นเนี่ยผ้าคลุมมันก็แค่ลดลดการโจมตีลดความเสียหายจาก monster ธาตุน้ำลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ได้รับความเสียหายจาก monster เผ่าสัตว์แรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับผมใส่คู่กับโล่ ทุกๆการอัปเกรดก็ลดความเสียหายจากเผ่าสัตว์ลงนะฮะซึ่งเอาตรงมันไม่ได้ใช้หรอกครับผม <laughs> สู้ม็อบหนอนเราก็ยังไม่ได้นะครับผมนั่นแหละครับสิบห้าใบผ่านไปนะครับผมบอกเลยว่าเกลือล้วนๆนะครับผมแถมเป็นเกลือแบบไม่มีของสวมใส่ด้วยนะฮะ อันนี้อ่ะก็ยังเกลือเหอะนะครับผมอย่าไปเรียกว่ามันไม่เกลือเลยเกลือเถอะนะครับผมเรียกว่าเป็นเกลือกากๆด้วยนะครับผมอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดไข่ของเราในรอบนี้นะครับผมสิบห้าใบนะครับผมเกลือสิบสี่นะครับผมกับมัฟกากๆอีกหนึ่งนะครับผมอ่ะช่วงนี้มันมีโปรอันนี้นะครับผมก็คือ โปรซื้อคูณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำกัด ยี่สิบ ชิ้นต่อ ไอ ดี ต่อวันนะครับผมก็ใครที่สายเก็บเลเวลนะครับผมผมแนะนำให้ซื้อไว้เพราะมันนานๆมาทีนะครับควรจะซื้อไว้เลยนะครับแล้วก็จะมีพวกแหวนนะครับผมแหวนเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับอ่านี่เป็นแหวนแบบเจ็ดวันนะครับผมคือเราซื้อเป็นกล่องเก็บไว้ได้นะผมถ้ายังไม่แกะออกมาตรงเป็นตัวแหวนนะมันยังสามารถเก็บไว้ในรูปแบบกล่องได้แล้วก็เดลได้นะครับผมแต่ถ้าแกะออกมาแล้วเนี่ยมันจะนับวันแล้วก็จะเดลไม่ได้แล้วนะครับผมก็ใครที่แบบเอ้ยอยากเก็บเลเวลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ลองซื้อเก็บไว้นะครับโดยเฉพาะคูณเจ็ดสิบห้าเนี่ยค่อนข้างจะนานๆมาทีครับผมเออตอนนี้มีสปอตไลท์เก็บเลเวลด้วยนะมีหลายๆด้านที่น่าสนใจครับผมเอาไว้เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูแล้วกันว่ามีด้านไหนบ้างนะครับผม โอเคครับก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube ก็เลยด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับอ่าแล้วก็สุดท้ายนะผมใครเปิดได้อะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะผมว่าเจ็บเหมือนผมไหมนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม